ปะปุนเศร้ายูบ <olo> ้านย่างเกาะเลยเม็นะบ้านลักป่ายบ้านลักป่ายอำเภอบุญทลีลองดูปะปุนหน่อยนี่คุณื้อเติมมาด้วยเก็บสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองนางหน่อยชาวลาวเด้อมือนีกะอากาศ อากาศห้อนห่อนพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าจะไปหาผักเอ้ยสิพากันไปเลาะเล่นแล้วทุกคนเนาะซิไปบุญทลีกสิพาพี่น้องไปกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นเศร้าพี่น้องอยู่บุญทลีกแล้ะทุกคนเนาะอยู่บ้านอ่บ้านยังว่าบ้านลักป่ายนั่นมาวะบ้านลักป่ายอำเภอบุญทลีกอยู่จังหวัดอุบลเทานี่ยแหละพี่น้องโอเคจ้ะเดี๋ยวแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อย ไปเพาะกันอยู่อันบอลเขาเห็ดข้าวปุ่นเป็นข้าวปุ่นเศร้าแล้วมีน้องเขาเห็ดเองค้าอยเื่อนนะว่าสั้นเนาะดีก็เลยว่าสิไปลองกิ wrote, นลองจิ้มนอส่วนกันไปกระโปรงกันยังเ่ะอโอเคจ้ะขพกันอยู่หาเด้อน่หาก็หาิยอยไงเนี่ยเนาะก็หาจิ้มนะทุกสนแลร้ไก็ได้

มาสื่อข้าวปุ้นสดสดพีด่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้นเศร้าบีบเองว่นี่ <Yeah. S 1> ข้าบ,บีบไม่เลยแม่บอก mm. เออนี่หนังปลาแดไม่รับปุนบเนี้ยโก๊มีเงนสดอยู่อาแบบนครับเแบ,บเส้นไปยนกอยนะออเ้แอันนี้แบบซ,ซื้อเป็นกิโลสื้สืเป็นกิโลรากรแบบจะไหนวะ กระสือประเด็จไปเยี oh, yeah, ่ยมไปนั่งเถอะโอ้ตาเป็นโลกเขาโลดเจ็ดสิบกับี่ประเด็จเลยพิ่มโอ้เป็นสูตรวันเขาคล้ายครบสูตรหาโลดหนึ่งเงินเจ็ดสิบอ๋อจ้าจ้าจ้าพักเลยค่ะจ้ะนี่เฟรชดิวกระปุกแบบสดๆน้ำเดือดเพื่อจังใส่ได้เนาะ เทศงเขาบอกหรือว่าบอกแล้วมากินแล้วก็บีบไหมขาเขากรชับทางกินล่ะขาหนอเจ้ากินงก็ลังเอกไปหน้าอ,อกไปหน้าออกระชุ่มกระชวนหน่ะนั่นเปนนาหมดจะขาบึงอันขาบึงนกขัด กำละหาบาทลวกครบสุดแบบไปพร้อมกินดลนะอ๋อต้องห่ออ่อสออวกะดำหัววะก ถั่วเนี่ยอาสเนาะอู้จะเป็นงามถั่วกับแบบงามขนาดถั่วอนี้เป็นแบบจินบานเนาถัว่วงหอกบ,บ่ลวกกรได้ทงหอกอ้วก็ตัวนี้พี่บวันตัวนี้หลวกครึ่งหนึง่ง<ม>แบบกินดิบครึ่งหนึ่งค่ะ<ม>เออขเ้ย กินข้าปุ่นสาวอยู่บุญฉลิกบุญฉลิกเลยเนาะเอาหายห้าน่เฮ้ยกองนึงเขาลวกนานอยู่บ่ล่ะอะซข้าวแซบข้าวแ่บข้าวะไรเนาะมุกีอาเออสนิรละนี่ไงรนโมเส นี่เมนสื่อแห่งเลยคนเดอร์นี่หมกักคัวเด็กเขากลุ่มเข้าบปไเด้เอาเนะาะตะกรชั่วกมงกระลำอันนี้เขาายขีระหาบาทเมนกัะละหาบาทพวเขาเอาไปสามกันขอาุปุศร้าวกิโลละเจสิบาทเคิงกิโลสาบหาบาทเป็นจานจานละสิบห้า รับแต่งเงินสดจ้าไม่รับโอนจ้าจุกละสิบบาทไอ้ควันเอาวตัวนี้เอาไหมนายอยู่แต่ว่าฮัาซิกินตอนนี้นะกินเอาวบ่บมีปมคือเอร์ท่านล้วมีค่ะคุณ เี Ooh, うう anyway, ๋ยวขามาปีใ <t> ม่อ <t ương eye> mm ีกอยู่ท่ท่นพอดอะนี่ทุกคนแต่เขาว่าขนาดหอดไปกับไรเนาะหอดแห้งบดไรอีกบ่เดือนกับพิดอีก แต่ว่าเส้นมันติดตามกันเลยแล้วเขาจะเห็นตาหน่อยเซนมันว่าเส้นอยู่นี่ทิ้งอยู่นี่ว่าแสบแสบเขาเห็นเป็นเป็นจับเป็นอะไรแต่ว่ามันหาบลาเซนบลาดีเทอเขาเห็นเป็นจับเป็นถ้เป็นจับเขาขายเซนก็จะเขาเอาหยันตใส่สิ่งนี้เนี่ยใส่ท่านมือสองมือมาจากส่ได้ไหมเซนกระเบื้องเงาขนาด เศร้ายู่บ้านยังเกาะเลยเนี่ยนะบัตรลักปายบัตรลักปายอำเภอบุญทลิกนี่คลองดูกระปุกน้ำซุปดีได้มาเหมือนนี่หนอได้กินกระปุกเศร้า มนมันูกงุ <S <S ่นน่ก็ตายก็ายเออแล้วตายแล้ว yeah, น any ูจัอยนั้นแล้วมาเรื่อยก็มันอผ่มาต็คได้บ้าเอซื้อเติงน่ะน้องคนบอกว่อียงตัวนั้นีุซื้อเติงมาเรื่อโอ้สกเสิงยาง ทุใครเคยเห็นเน่ใครเคยเห็นเน่แบบนี้ค่ะเคยเห็นบอลนองกิมหน่อยอืาสาวนี่หนาหอวไล่กับบอดายหนางยิ้มไหล่กับบอดายเกรงวา ต้องสำนานแล้วเราจะเห็ดได้เนาะทำผูู้้ดักจัว่กัเห็ดกะเลยกเีมกิไนา้เดกินเเนาะมก่นกะสกันยู่แต่่าผูเลพูเ่อผู้่สองหน้าสหน้าหลัสหนี่ ไปตะมวนวบวบบวให้ตะกี <in> <ique> oh, ้ยิงตามอีวอตะกี้มีือดิมีมือกเนาะมือคมตะกี้่ะติดนอยตะกี้ะเป็มี่ยมือคืนพี่เอออ่่วยมาดิตะกี้มาเรื่อยดิมอนี่ นี่ปปดแดงสดจะเข้มแล้วจะนีดเด้วจนเข้มเนี่ยสดผสมส่นิดๆอ้าวร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทมาเลียนด้ค่ะโอ้ทำัมเรียนเราเลย่าเรียนไม่บัดเข่แซงเหรเรอแห่ยืมเต้นออกมาหนารถหยืมเตนออกมาเอา โรตีอีสานหน่อยเลโรตีโรตีอีสานแซ่บอีิ่มหอมกินเนยกรอบหวานนุ่มมันอร่อยมะพร้าวสามสิบกล้วยหอมสามสิบเผือกสามสิบข้าวโพดสามสิบแหนบทอดกรอบสามสิบไข่ดาวยี่สิบธรรมดาสิบบาทพ่อค่ะเรียนต้องคนไทยหลายคนไทยอำเภอตาลสูงในมุกันเก่งงานโรงงานล่งกันหล่ะหลับวันนี้มัน ถ้ากันออกมาท้ายนะค่ะข้ายอยู่นาอันนี่คมเี็สนสาก่อนนะแจ <c oughs> อนผูออออ้อินละทายผู้แข่งล่ำท้าย่ค่ะ คนณสาวเด้อ